สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้ครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหากำไรค่ะ นักเรียนเคยซื้อของบางอย่างไหมคะ หรือนักเรียนเคยขายของให้กับเพื่อน หรือให้กับใครสักคนไหมคะ อย่างเช่นนะคะนักเรียนสมมุติว่าครูมีกรรไกรนะคะนักเรียน กรรไกรนี้นะคะ ครูซื้อมาในราคา 15 บาท และถ้าหากครูขายให้กับนักเรียน 20 บาท นักเรียนคิดว่าครูจะได้กำไรไหมคะ นักเรียนคิดเห็นเป็นยังไงคะ ครูจะได้กำไรนะคะ แล้วครูได้กำไรกี่บาทคะนักเรียน ครูซื้อมา 15 ขายนักเรียน 20 บาท คิดยังไงคะกำไร ก็คือนำราคาขาย 20 ลบกับราคาที่ครูซื้อมา หรือเรียกว่าราคาทุนนะคะ 15 บาท 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 บาทนะคะ ดังนั้นกรรไกรนี้นะคะ ครูได้กำไร 5 บาทนะคะนักเรียน แต่ในวันนี้ค่ะ การเรียนของเราเราเรียนเรื่องร้อยละนะคะ ซึ่งอยู่ในบทที่ 5 โจทย์ของเราก็จะมาในรูปแบบของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่โจทย์ก็จะถามว่าได้กำไรกี่บาท ซึ่งการคิดก็คิดในทำนองเดียวกันนะคะนักเรียน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนโจทย์นะคะ เราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของทุน ความหมายของราคาขาย แล้วก็ความหมายของกำไรกันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนค่ะ จากที่ครูยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับกรรไกรนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ 15 บาทนะคะ ที่ครูซื้อมาเราเรียกว่าอะไรคะ ทุนนะคะนักเรียน ทุนหมายถึงราคาสินค้าที่ซื้อมานะคะ หรือบางคนอาจจะเข้าใจคำว่าราคาซื้อ หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็จะหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการผลิตสินค้าและบริการ นะคะ นั่นคือความหมายของทุน คำต่อมาค่ะคำว่าราคาขาย เมื่อกี้ครูขายไปเท่าไหร่คะ 20 บาทใช่ไหมคะ ราคาขายหมายถึงราคาสินค้าที่ขายไปนะคะนักเรียน และคำที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้ก็คือคำว่ากำไรค่ะ กำไรคือราคาขายมากกว่าทุน นี่ก็คือการได้กำไร ซึ่งกำไรจะคิดได้จากราคาขายลบทุนนะคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจความหมายของทุนของราคาขายของกำไรแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ งั้นเราไปเริ่มเรียนตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องกำไรกันได้เลยค่ะ
ร้อยละ25เขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะได้เศษ25ส่วน100ค่ะ แล้ว 35% ล่ะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะได้เศษ35ส่วน100ค่ะต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะร่วมกันเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ ร้อยละ35ของ200นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะเขียนได้เศษ35ส่วน100ของ200เท่ากับเศษ35ส่วน100คูณด้วย200ค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า 48% ของ300เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะเขียนได้เศษ48ส่วน100ของ300เท่ากับเศษ48ส่วน100คูณด้วย300ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพิจารณาสถานการณ์เพื่อแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะจำวิธีการของบัญญัติไตรยางศ์นะคะว่านักเรียนจะจำได้หรือเปล่าคะเดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยค่ะ แม่ค้าขายขนม 6 ชิ้น ราคา 21 บาท ถ้าแดงซื้อขนม 35 บาท จะได้ขนมกี่ชิ้น จากสถานการณ์นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการเขียนในรูปบัญญัติไตรยางศ์นักเรียนจะต้องเขียนกี่บรรทัดคะ เก่งมากเลยค่ะ เขียน3บรรทัดด้วยกันนะคะ และสิ่งที่โจทย์ถามนักเรียนจะเขียนไว้ด้านใดคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เขียนไว้ด้านขวาค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะ เขียนในรูปบัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ซื้อขนม 21 บาท ได้ขนม 6 ชิ้น ถ้าซื้อขนม 1 บาท จะได้ขนมเศษ 6 ส่วน 21 ชิ้น ถ้าซื้อขนม 35 บาท จะได้ขนม 35 คูณด้วยเศษ 6 ส่วน 21 เท่ากับ 10 ชิ้นค่ะ สถานการณ์ต่อไปให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบเลยนะคะ ร้านค้าซื้อโคมไฟอันหนึ่งราคา 960 บาท ขายได้กำไร 25% ร้านค้าขายโคมไฟนี้ได้กำไรกี่บาท นักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ร้านค้าขายโคมไฟนี้ได้กำไรกี่บาท แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ร้านค้าซื้อโคมไฟอันหนึ่งราคา 960 บาท ขายได้กำไร 25% ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะทราบทุนและร้อยละของกำไรแล้ว นักเรียนจะหาว่าได้กำไรกี่บาทอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ขายได้กำไร 25% หมายความว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อโคมไฟ 100 บาท จะขายได้กำไร 25 บาท แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า ถ้าซื้อโคมไฟ 1 บาท จะขายได้กำไรกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขายได้เศษ 25 ส่วน 100 บาทค่ะ ร้านค้าซื้อโคมไฟมาราคา 960 บาท ขายได้กำไรกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขายได้กำไร 960 คูณด้วยเศษ 25 ส่วน 100 เท่ากับ 240 บาทค่ะ แล้วนักเรียนนะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของบัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อโคมไฟ 100 บาท จะขายได้กำไร 25 บาท ถ้าซื้อโคมไฟ 1 บาท จะขายได้กำไรเศษ 25 ส่วน 100 บาท ร้านค้าซื้อโคมไฟมาราคา 960 บาท ขายได้กำไร 960 คูณด้วยเศษ 25 ส่วน 100 เท่ากับ 240 บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายโคมไฟได้กำไร 240 บาทค่ะนักเรียน จากสถานการณ์ นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบแบบอื่นไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ 25% นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เศษ 25 ส่วน 100 ค่ะ และนักเรียนคะ จากสถานการณ์ร้านค้าซื้อโคมไฟราคากี่บาทคะ ถูกต้องค่ะ 960 บาทค่ะ ขายได้กำไร 25% ของราคาโคมไฟ เท่ากับขายได้กำไรเศษ 25 ส่วน 100 ของราคาโคมไฟ เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ กำไร 25% ของราคา 960 บาท คิดเป็นเศษ 25 ส่วน 100 คูณด้วย 960 เท่ากับ 240 บาทค่ะ ดังนั้นร้านค้าขายโคมไฟได้กำไร 240 บาทค่ะ จากสถานการณ์นี้นะคะนักเรียนใช้วิธีการหาคำตอบทั้งหมด 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือวิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ และวิธีที่ 2 ก็คือวิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบคำตอบนะคะ โดยใช้เครื่องคิดเลขค่ะนักเรียน ให้นักเรียนตรวจสอบทั้ง2วิธีเลยนะคะ แบบที่ 1 บัญญัติไตรยางศ์หากำไรจาก 960 คูณด้วยเศษ 25 ส่วน 100 หรือ 960 คูณด้วย 25% ค่ะ แบบที่ 2 เศษส่วนของจำนวนนับ หากำไรจากเศษ 25 ส่วน 100 คูณด้วย 960 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะกดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะ โดยให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขเพื่อตรวจสอบคำตอบนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ แบบที่1นะคะบัญญัติไตรยางศ์ค่ะนักเรียนกดเครื่องคิดเลขนะคะ960คูณด้วย25หารด้วย100ค่ะเท่ากับ240ค่ะหรือนักเรียนกดเครื่องคิดเลข960คูณด้วย25แล้วกดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคำตอบก็จะได้240เหมือนกันค่ะ ส่วนแบบที่2นะคะให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลข25หารด้วย100แล้วคูณด้วย960ค่ะคำตอบก็จะได้240ค่ะแสดงว่า240เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียนให้นักเรียนนะคะพิจารณาสถานการณ์ต่อไปกันเลยค่ะ ออมสินซื้อหูฟังราคา 1,400 บาทขายต่อให้แก้วตาได้กำไรร้อยละ30ออมสินขายหูฟังได้กำไรกี่บาท นักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ออมสินขายหูฟังได้กำไรกี่บาท แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะออมสินซื้อหูฟังราคา 1,400 บาทขายต่อให้แก้วตาได้กำไรร้อยละ30ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะทราบทุนและร้อยละของกำไรแล้วนักเรียนจะหาว่าได้กำไรกี่บาทอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ขายได้กำไรร้อยละ30นักเรียนทราบไหมคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะถ้าซื้อหูฟัง100 บาทจะขายได้กำไร30 บาทแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าถ้าซื้อหูฟัง1 บาทจะขายได้กำไรกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะได้เศษ30ส่วน100ค่ะ แล้วจากสถานการณ์นะคะ ออมสินซื้อหูฟังราคา 1,400 บาท ขายได้กำไรกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขายได้กำไร 1,400 คูณด้วยเศษ 30 ส่วน 100 เท่ากับ 420 บาทค่ะ ถ้าซื้อหูฟัง 100 บาท จะขายได้กำไร 30 บาท ถ้าซื้อหูฟัง 1 บาท จะขายได้กำไรเศษ 30 ส่วน 100 บาท ออมสินซื้อหูฟังมาราคา 1,400 บาท ขายได้กำไร 1,400 คูณด้วยเศษ 30 ส่วน 100 เท่ากับ 420 บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ออมสินขายหูฟังได้กำไร 420 บาทนั่นเองค่ะ จากสถานการณ์นะคะ นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบแบบอื่นไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ร้อยละ 30 นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เศษ 30 ส่วน 100 ค่ะ แล้วจากสถานการณ์นะคะ ออมสินซื้อหูฟังราคากี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ 1,400 บาทค่ะ ขายได้กำไรร้อยละ 30 ของราคาหูฟัง เท่ากับขายได้กำไรเศษ 30 ส่วน 100 ของราคาหูฟัง นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะกำไรร้อยละ 30 ของราคา 1,400 บาท คิดเป็นเศษ 30 ส่วน 100 คูณด้วย 1,400 เท่ากับ 420 บาท ดังนั้นออมสินขายหูฟังได้กำไร 420 บาทค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขเหมือนเดิมค่ะ ตรวจสอบคำตอบทั้งสองวิธีเลยนะคะ แบบที่ 1 บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ หากำไรจาก 1,400 คูณด้วยเศษ 30 ส่วน 100 หรือ 1,400 คูณด้วย 30% ค่ะ แบบที่ 2 นะคะ เศษส่วนของจำนวนนับ หากำไรจากเศษ 30 ส่วน 100 คูณด้วย 1,400 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะ โดยให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขเพื่อตรวจสอบคำตอบนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อเลยค่ะ แบบที่ 1 บัญญัติไตรยางศ์นักเรียนกดเครื่องคิดเลข 1,400 คูณด้วย 30 หารด้วย 100 ก็จะได้คำตอบ 420 ค่ะ หรือกดเครื่องคิดเลข 1,400 คูณด้วย 30 แล้วกดเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 420 เหมือนกันค่ะ แบบที่ 2 เศษส่วนของจำนวนนับ นักเรียนกดเครื่องคิดเลข 30 หารด้วย 100 คูณด้วย 1,400 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 420 ค่ะ แสดงว่า 420 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรนะคะ มีอยู่ 2 สถานการณ์ค่ะนักเรียน แต่ละสถานการณ์ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบทั้ง 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 คือวิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ วิธีที่ 2 คือวิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ กดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพิจารณาสถานการณ์แรกกันเลยนะคะ ร้านค้าซื้อจักรยานคันหนึ่งราคา 3,960 บาท ต้องการขายให้ได้กำไรร้อยละ 35 ร้านค้าขายจักรยานได้กำไรกี่บาท ให้นักเรียนนะคะ กดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะ เมื่อเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนนะคะ กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สถานการณ์นี้นะคะ นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ขายได้กำไรร้อยละ 35 หมายความว่า ถ้าซื้อจักรยาน 100 บาท จะขายได้กำไร 35 บาท ถ้าซื้อจักรยาน 1 บาท จะขายได้กำไรเศษ 35 ส่วน 100 บาท ร้านค้าซื้อจักรยาน 3,960 บาท ขายได้กำไร 3,960 คูณด้วยเศษ 35 ส่วน 100 เท่ากับ 1,386 บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายจักรยานได้กำไร 1,386 บาทค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะแสดงวิธีคิดหาคำตอบโดยใช้วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะให้นักเรียนนะคะกดพักค่ะเพื่อทำกิจกรรมนะคะเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ร้อยละ35เขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษ35ส่วน100ร้านค้าซื้อจักรยานราคา 3,960 บาทขายได้กำไรร้อยละ35ของราคาจักรยานเท่ากับขายได้กำไรเศษ35ส่วน100ของราคาจักรยาน นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะกำไรร้อยละ35ของราคา 3,960 บาทคิดเป็นเศษ35ส่วน100คูณด้วย 3,960 เท่ากับ 1,386 บาทค่ะดังนั้นนะคะร้านค้าขายจักรยานได้กำไร 1,386 บาทค่ะ สถานการณ์ที่2นะคะนักเรียนร้านค้าซื้อเตาอบราคา 4,700 บาทถ้าต้องการขายให้ได้กำไร 45% ร้านค้าขายเตาอบได้กำไรกี่บาท ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบโดยใช้วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะขายได้กำไร 45% หมายความว่าถ้าซื้อเตาอบ100 บาทจะขายได้กำไร 45 บาท ถ้าซื้อเตาอบ1 บาทจะขายได้กำไรเศษ 45 ส่วน 100 บาท ร้านค้าซื้อเตาอบ 4,700 บาทขายได้กำไร 4,700 คูณด้วยเศษ 45 ส่วน 100 เท่ากับ 2,115 บาทค่ะดังนั้นนะคะร้านค้าขายเตาอบได้กำไร 2,115 บาทค่ะ ต่อไปนะคะให้เราแสดงวิธีคิดหาคำตอบโดยใช้วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรมนะคะเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ 45% เขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษ 45 ส่วน 100 ร้านค้าซื้อเตาอบราคา 4,700 บาท ขายได้กำไร 45% ของราคาเตาอบ เท่ากับขายได้กำไรเศษ 45 ส่วน 100 ของราคาเตาอบ เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้ดังนี้ กำไร 45% ของราคา 4,700 บาท คิดเป็นเศษ 45 ส่วน 100 คูณ 4,700 เท่ากับ 2,115 บาท ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายเตาอบได้กำไร 2,115 บาทค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะทำกิจกรรมครบทั้งสองสถานการณ์แล้ว นักเรียนสามารถบอกได้ไหมคะว่า วิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรหาได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไร เริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ และสิ่งที่โจทย์บอกค่ะจากนั้นนะคะนักเรียนวางแผนแก้ปัญหา โดยนักเรียนอาจใช้ความรู้เรื่องบัญญัติไตรยางศ์หรือเศษส่วนของจำนวนนับก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะดำเนินการหาคำตอบ แล้วก็ตรวจสอบคำตอบที่ได้ค่ะ
การบ้านในวันนี้นะคะนักเรียน เช่นเดิมค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวขึ้นมานะคะ ซึ่งอยู่ในหน้า 33 ค่ะ และในหน้า 33 นี้นะคะ นักเรียนก็ดูโจทย์ข้อที่ 4 นะคะ ซึ่งโจทย์ข้อที่ 4 มีว่ายังไงคะ เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ ข้อที่ 4 แม่ค้าขายหมูปิ้ง ลงทุนซื้อวัตถุดิบในการขายกี่บาทคะนักเรียน 3,900 บาทนะคะ ซึ่งลงทุนไปเยอะพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์กันต่อไปค่ะ ขายหมูปิ้งได้กำไร 48% ซึ่งนักเรียนคิดว่าถ้าขายหมูปิ้งได้กำไร 48% แม่ค้าเขาจะยิ้มแย้มหรือเขาจะหดหู่คะ เขาต้องเกิดความยิ้มแย้มแน่นอนนะคะนักเรียน เพราะกำไรคือสิ่งที่เขาขายแล้วได้มากกว่าทุนที่เขาซื้อ ต่อมานะคะ แม่ค้าขายหมูปิ้งได้กำไรกี่บาท นักเรียน ต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ว่าโจทย์ถามอะไรนักเรียนโจทย์บอกอะไรนักเรียนมาบ้างนะคะ แล้วเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์เข้าใจแล้ว นักเรียนก็วางแผนนะคะว่าข้อนี้นักเรียนจะมีวิธีการคิดยังไง แล้วก็ลงมือปฏิบัตินะคะ หรือเรียกว่าแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็อย่าลืมที่จะตรวจสอบผลดูนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ และขั้นตอนสุดท้ายสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ นักเรียน นั่นก็คือเมื่อนักเรียนทำการบ้านด้วยความตั้งใจเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มคณิตศาสตร์เช่นเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่อง โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครูก็ยังคงสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องกำไรแต่มีเนื้อหาที่เพิ่มขึ้นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ